เดี๋ยวพี่เก่งจะแนะนำเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าประวัติย่อๆของคุณไบรอันนะคะ
ครับคือไบรอันนะครับเป็นฝรั่งอเมริกันนะฝรั่งพูดลาวนะครับตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่โรงเรียน International
โรงเรียนเกียรติศักดิ์นานาชาติ
ที่เวียงจันทร์นะครับนี่คือจะมาอธิบายหน่อยนะว่าคือเมื่อกี้ไปสัมภาษณ์แล้วนะครับว่าวิ่งเร็วขนาดไหนนะครับ
เวียงจันทน์
ปกติเราวิ่ง 10 โลนี่วิ่งใช้เวลาเท่าไหร่ครับ 10 2 ชั่วโมง ใครต่ำกว่า 1 ชั่วโมงไหมครับในนี้ อ๋อมีเหมือนกันนะครับ แต่เขาวิ่ง 32 นาที นะแล้วก็ถ้าเป็น 5 กิโลเนี่ย15 นาทีกว่าๆนะครับ ที่สำคัญนะครับมาราธอนเนี่ย ความใฝ่ฝันของนักกีฬามาราธอนก็คือสมัครเล่นนะครับ ก็คือ sub 3 เข้าใจไหม sub 3 คือ ต่ำกว่า 3 นะครับเขาก็วิ่งได้เดี๋ยวนะมาราธอน 2 ชั่วโมง 47 นาทีนะครับ ที่สำคัญนะครับอีกอันหนึ่งคือก็ไปเจอเขาที่ ผมมีโอกาสได้วิ่งกับเขานะ ก็คือที่เขาใหญ่นะวิ่ง 100 กิโลนะผมวิ่ง 16 ชั่วโมง เขาวิ่งกี่ชั่วโมงรู้ไหม เขาวิ่ง 11 ชั่วโมง 14 นาทีนะครับ ได้ overall อันดับที่ 7 นะครับ นั่นคือประวัติคร่าวๆนะ แต่ว่าวันนี้เขาก็จะมาเล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับ ชีวิตนักวิ่งอันหนึ่งนะครับคือคุณมาร์คเล่าไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ แต่ผมเสริมนิดนึงคือว่าคุณมาร์คก็เน้นไปแล้วว่าจริงๆเรามีซิกแพคกันทุกคนอยู่แล้วนะครับนั้น กลุ่มเราวันนี้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าเราเน้นกล้ามเนื้อนะครับ เราเน้นว่าทำยังไงถึงจะลดไขมันออกไปให้ได้นะครับ ถ้าไขมันเราลดลงไปอย่างที่บอกว่าผู้ชายก็ 12 ประมาณ 12% ได้วันนี้เมื่อเช้าเราวัดแล้วนะครับ เราก็จะเห็น ซิกแพคแน่นอนนะครับ รับประกันได้ทั้งสองคนที่มีนะครับวันนี้มาโอเคครับขอ
ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ผมรู้สึกว่าผมควรบอกไว้ก่อนว่าภาษาไทยยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่เนาะ <laughs> สู้คุณหมากไม่ได้เลยแต่ว่าเพราะฉะนั้นก็ให้มากกับมาอยู่นี่ด้วยก็จะช่วยได้เนาะจะแปลภาษาให้บางเวลาบางครั้งผมจะตกลาวด้วย <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยบางคนก็ฟังผู้เรื่องอยู่เนาะก็ดีนั่นแหละ ถามมาเขาก็ลาวเลยบอกลาวเลย ช่วงนี้บ่ค่อยได้เว้าไทยปานใดแต่ว่าเดี๋ยวจะตั้งใจพูดแต่ภาษาไทยอย่างเดียวครับ คือว่าอยากให้ทุกคนในห้องนี้อยากถามตัวเองก่อนว่า ทำไมถึงอยากเป็นนักวิ่งหรือว่าทำไมคือลงวิ่ง 42 กิโลเมตรทำไมถึงอยากดูว่า ความสามารถของตัวเองมันเป็นยังไงเนาะ แต่ละคนความคิดก็ไม่เหมือนกันเนาะ คือบางคนคงจะคิดอย่างนี้ว่ามีเพื่อนหรือว่ามีพี่น้องคนหนึ่งที่มีโรคหัวใจหรือว่าก็สุขภาพไม่แข็งแรงเท่าไหร่แล้วเขาเป็นอะไรแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาจะใช้ชีวิตยืนยาวเท่าไหร่เนาะแล้วเขาอยากปรับตัวแล้วก็อยากทำให้สุขภาพของตัวเองดีกว่านั้นเพื่อที่จะใช้ชีวิตยืนยาวแล้วก็อยู่กับลูกอยู่กับหลานอยู่กับเหลนแล้วแต่เนาะ บางคนคงจะคิดอย่างนี้ก่อนที่จะลืมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ บางคนคงจะถามตัวเองว่าความสามารถ limit ของตัวเองมันอยู่ตรงไหนเนาะน่าสนใจเราเป็นมนุษย์เนาะในโลกนี้เราทำอะไรได้ดีเนาะเห็นหลายคนแต่ละกีฬาเขาทำสุดยอดเลยสิ่งที่เป็นมหัศจรรย์เนาะแล้วอยากรู้ว่าตัวเองมันอยู่ตรงไหนเนาะเขาทำยังไงเราก็วิ่งยาวขนาดไหนเนาะวิ่งไวขนาดไหนเนาะทุกคนก็ชอบถามตัวเองแบบนี้ด้วยเนาะมันเป็นเรื่องปรัชญาและสองเรื่องนี้คงจะเป็นเรื่องที่มาที่หลังสำหรับผมเพราะว่าตอนเป็นเด็กน้อยเนาะก็ออกไปแล่นเล่นเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติของเราอยู่แล้วถ้าจะไปงานเกิดหรือว่าวันเกิดหรือว่างานแต่งงานคนจะสังเกตว่าเด็กเด็กน้อยเนาะเด็กก็จะชอบไปวิ่งวิ่งไปวิ่งมาตลอดเนาะและเราก็โตไปเนาะมันคงจะเป็นเรื่องสังคมหรือว่าเรื่องเทคโนโลยีที่เราได้รับอิทธิพลด้วยทำให้เราก็ไม่เคยได้สนใจออกไปวิ่งหรือออกกำลังกายเท่าไหร่ ชวนมากชวนก็ติดออฟฟิศอยู่ในงานเนาะทำงานแล้วก็ต้องหาเงินกินด้วย ไม่ใช่แบบสมัยตะกี้แล้วก็ออกไปเล่นอยู่ธรรมชาติตลอดเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าเราอยู่ตรงไหนเนาะปัจจุบันนี้ และ การวิ่งไม่ใช่อาชีพของผมแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมทำให้ผมแบบมีความสุขมากที่สุด ถ้าขาดวิ่งผมจะอยู่ได้ยังไงผมไม่รู้เลยเนาะนอนหลับไม่ค่อยหลับถ้าผมหยุดวิ่งเนาะยาวๆไปหน่อยนึงแล้วก็นอนไม่หลับเลยเครียดคิดไม่ออกอะไรแต่ว่าผมวิ่งทุกวันนะรู้สึกสบายใจเนาะเลยก็ต้องยกให้คุณใหญ่ของตัวเองตอนนี้ปัจจุบันนี้ยังมีชีวิตเลยสุดยอดเลยเนาะเต็มที่เลยอายุ90ปีเพิ่งมาเสาวิ่งเนาะหยุดวิ่งประมาณ3ปีก่อนเนาะอายุ87ตอนนั้นเขาวิ่ง45เกือบ50ปีมาและเขาเป็นคนที่ทำให้ผมมีประทับใจมากเลย ตอนนี้ผมมองเห็นว่านั่นแหละถ้ายังเป็นนักวิ่งต่อไปนี้เนาะผมจะใช้ชีวิตเหมือนคุณยายผมที่ลุยๆไปนี่ไปนี่มีความสุขสุดยอดเลยผมไม่เคยเจอใครเหมือนคุณยายของผมเขาจริงๆเขาเป็นคนฟินแลนด์เขาอพยพมาจากฟินแลนด์ตอนนั้นเขาเป็นชาวนา เขารีดนมวัวอยู่ฟินแลนด์เลยย้ายไปอเมริกาตอนอายุ27ปีแล้วเขามีพี่น้องกันหลายคน12คนทุกคนพี่น้องเอื้อย อ้าย <laughs> รุ่นพี่เนาะน้องทุกคนก็เขาเสียชีวิตทาง วัยหัวใจวายเนาะทุกคนเลยและมีแต่เลือคุณยายผมที่เป็นนักวิ่งผู้เดียวเนาะแล้วผมก็เลยคิดอย่างนี้ตอนผมโตมาแล้วก็ เข้าใจว่ามันมีประโยชน์จริงๆเนาะผมขนาดผมชอบมาแล้วผมจะสู้ต่อไปแล้วก็วิ่งต่อไป แล้วก็อยากให้ทุกคนคิดก่อนว่าจะวิ่งทำไมเนาะ42โลมันไกลมากเลยผมเพิ่งมาวิ่ง100กิโลผมถามตัวเองว่า100กิโลมันเป็นยังไงเนาะอยากลองดูเนาะเป็นยังไงโอ้สุดยอดเลยวิ่งไปจักรวาลแล้วก็กลับมาเนาะ ผมคิดอย่างนี้เลย มันไกลขนาดไหนมันไกลขนาดนั้นจริง ความเจ็บมันสุดยอดเลยความคิดมันอยู่กับความคิดเนาะร่างกายของเรามันแค่ครึ่งหนึ่ง 50% เนาะของการวิ่งอีก 50% มันอยู่นี่แหละมันอยู่ที่ใจผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ใจอยู่แล้วเนาะแล้วตามหัวใจไปเนาะหัวใจมันจะแข็งแรงหนึ่งสองเราจะรู้ว่า limit ของเรามันอยู่ตรงไหน จะมีคนหนึ่งชื่อ Steve Prefontaine Steve Prefontaine คงจะเคยได้ยินชื่อเขาเป็นนักวิ่งสมัยตอน 1973 ประมาณนั้นแหละเคยลงโอลิมปิกด้วย สุดยอดเลยเสียดายเขาก็เจออุบัติเหตุรถชนแล้วก็เสียชีวิตแต่ว่าเขาเคยบอกว่า to give anything less than your best is to sacrifice the gift มันเป็นสิ่งที่ผมจำได้ตั้งแต่ผมเรียนมัธยม แต่เคยได้ยินว่า to give anything less than your best is to sacrifice the gift จะเป็นยังไงก็แปลไม่เคยตรงเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าประมาณนี้แหละประมาณให้เต็มที่เลยถ้าคุณมีความสามารถอยู่ตรงไหนเนาะต้องให้ขนาดนั้นเลยน้อยกว่านั้นมันจะมีประโยชน์อะไรคุณยังไม่รู้ว่าความเต็มที่ limit ของคุณอยู่ตรงไหนเนาะเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำให้ทุกคนที่ออกไปวิ่งเนาะถามตัวเองว่าโอเคเป้าหมายมันอยู่ตรงไหนผมจะวิ่งอะไรบ้างคงจะเป็นรายการนี้เนาะอยู่พัทยาหรือว่าอยากรู้ว่า10 กิโลมันเป็นยังไงเนาะคิดก่อนเนาะจะให้เต็มที่ยังไง ตอนคุณเข้าเส้นชัยเนาะวิ่งเสร็จแล้ว ร่างกายของคุณรู้สึกยังไงเนาะถ้าคุณวิ่งเสร็จแล้วแล้วก็โอ้สุดยอดมันสนุกดีเนาะโอเคยังไม่เต็มที่แน่นอนคุณต้องเข้าไปแล้วก็สลบเกือบตายเลยคุณจะมั่นใจว่านั่นแหละนั่นเต็มที่ของผมเกือบตายสุดยอดเลยแต่ว่ายังไม่ตายโอเคเกือบตายยังไม่ตายโอเคยอดเยี่ยมเลยอันนั้นเป็นชายแดนมันเป็น border ของคุณเนาะนะมันยากเนาะที่จะฝึกให้ร่างกายของเราที่จะถึงขนาดนั้นที่ปรับปรุงให้มันขึ้นไปขึ้นไปนิดเดียวเนาะมันจะมีเทคนิคจะมีวิธีมันมีแบบโอ้เยอะแยะแต่ละหนังสือเนาะและอินเทอร์เน็ตหรือว่าคนนึงจะแนะนำอันนี้นำอันนั้นแต่ว่าเราก็ ผมจะมีแบบวิธีด้วยเนาะ แต่ก็จะแนะนำอะไรบ้างวันนี้เนาะมีเวลาสั้นๆมากเลยแต่ว่าเอาอย่างนี้ สำหรับคนที่เพิ่งออกไปวิ่งเพื่อสุขภาพเนาะหรือว่าวิ่งมาแล้วปี 2-3 ปีแล้วยังรู้สึกว่ายังไม่เต็มที่ยังอยากดูเวลาดีกว่านี้อีกเนาะพยายามที่จะออกไปแล้วก็ ทำให้คือ อยากทำให้ลำบากเนาะพยายามที่จะสอบหา วิธีลำบากให้ตัวเองถ้าเราก็สอบหาวิธีใช้ชีวิตแบบสบายสบายเนาะมันจะไม่ได้อะไรเลยถ้าผมวิ่งใช่ไหมผมจะออกไปวิ่งตอนประมาณบ่ายโมงบ่ายสองตอนมันร้อนมากเลยทุกคนมองว่าโอ้คนนี้บ้าเลยลงแดดทำไมเนาะขณะผมใส่เสื้อยาวด้วยแล้วก็ให้มันแบบมันอุ่นๆดีเนาะผมร้อนมากเลยแต่ว่าถ้าผมเจอแบบนี้ทุกวันใช่ไหมให้มันแบบลำบากมันอึดอัดมันงุดหงิดเนาะมุดมัดคนเราว่ามุดมัดเนาะมันอยู่ได้ยังไงโอ้ย โอเคตอนเราจื้อการแข่งกีฬาเนาะ10 กิโลเมตรตอนตี 5อากาศเย็นอากาศสบายฝึกเสร็จแล้วแล้วทุกคนก็เต็มที่เลยตื่นเต้นเราจะวิ่ง10 กิโลสบายมากเลยไม่มีปัญหา
แข่งกีฬาแต่ว่า
เยอะแยะหลายปีแล้วไม่เคยใส่นาฬิกาเลย เพราะว่าผมจะตามหัวใจตามความรู้สึกมากกว่าที่ผมตามเวลาหลายคนจะมีเทคโนโลยีอันนี้ก็ดีเนาะสำหรับคนที่เริ่มมาใหม่เนาะแล้วเขาอยากรู้ว่าร่างกายมันอยู่ตรงไหนแต่ว่าหลังจากนั้นสำหรับผมหรือว่า เพื่อนเพื่อนสนิทด้วยเนาะตามไปขนาดสมมุติว่าจะลง quad ด้วยโอเคผมจะแนะนำให้บางคนที่พร้อมที่จะลง course ลง course อยู่ในสนามกีฬาเนาะอันนี้มันสำคัญมากด้วยเนาะต้องแบ่งเวลาถ้าจะวิ่งยาวแล้วก็วิ่งสั้นแล้วก็ต้องวิ่ง quad ด้วยเอาเช่นแบบนี้สมมุติว่าอาทิตย์หน้าจะลองเอา quad ไปรวมด้วยคุณจะลง800เมตรเนาะ2รอบโอเคแล้วก็ต้องดูเวลาเนาะให้มันไวกว่า800กิโลเมตรที่คุณวิ่งปกติโอเคสมมุติว่าปกติคุณวิ่ง800กิโลเมตรใน เวลาประมาณโอเคดีๆเนาะสมมุติว่า4นาทีเนาะแต่ว่าคุณจะลง quad 8กิโลเมตรเอาเป็น3นาทีครึ่งแล้วก็พัก2นาที เอา800กิโลเมตร800เมตรขอโทษ800เมตรอีกรอบหนึ่งเอาเป็น quad เนาะ3-4เทื่อ3-4-5เทื่อครั้งประมาณนั้นแหละ <laughs> แต่ว่าก็ทำอย่างนี้ก็ดีเพราะว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อตกใจตอนช่วงซ้อมวิ่งหรือว่าจือแบบนี้จือ limit อยู่ในการแข่งวิ่ง ร่างกายจะไม่ตกใจทำเท่าไหร่จะไม่ตกใจเขาจะยังคิดว่าโอเค ทำแบบนี้เคยเจอผมจำได้อยู่เนาะเวลาผมซ้อมหรือว่าลง quad ผมเจอแบบนี้มันยากยากเนาะและ2กิโล2กิโลสุดท้ายเนาะลองใช้สมองไม่ต้องใช้ร่างกายแล้วร่างกายมันสุดยอดอยู่แล้ว สุดยอดอยู่แล้ว ถ้าคุณจะลง10กิโลใช่ไหมและคุณวิ่ง8กิโลแล้วเรียบร้อยเวลากำลังดีโอเคทุกอย่างกำลังเสมอไปไม่มีปัญหามีแค่2กิโลเองเนาะ2กิโลสำหรับใครมันคงจะระหว่าง6นาทีถึง15นาทีเนาะอันนั้นแค่6นาทีหรือว่า15นาทีในวันหนึ่งโอเควันหนึ่ง ไม่มีเยอะหลายนาทีเนาะแค่6นาทีเองเอาประมาณ10นาที10นาทีมันไม่เกี่ยวคุณจะเจ็บตรงไหนเจ็บขนาดไหน10นาทีทนเอาเลย คุณจะรู้สึกสุดยอดตอนคุณเข้าเส้นชัยแล้วก็เกือบตายแล้วก็คุณจะว่านั่นแหละดีใจเลยผมให้เต็มที่10นาทีเองเนาะวันหนึ่งแค่10นาทีผมคิดแบบนี้ผมเจอบายบอกว่า2โล2โลมันจะเจ็บสุดยอดเลยแต่ว่ามันแค่10นาทีเองก็ไม่เป็นไรเอาเลยปุ่ม เอาไปไว้ก่อนเนาะ2เลยแมตช์สุดท้ายเต็มที่เลยคุณจะรู้สึกดีสุดยอดเลยเนาะอันนี้เป็นแค่แบบคำแนะนำเล็กๆเนาะแต่ว่า ใช่ผมก็คิดว่าการวิ่งมันสนุกมากเลยผมเจอเพื่อนทั้งเยอะแยะในการวิ่งหลายคนคงจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันก็ว่าออกไปวิ่งแล้วก็เจอเพื่อนใหม่แล้วเพิ่งไปวิ่ง100 กิโลเมตร แล้วก็เจอเพื่อนแล้วอยากทางวิ่งด้วยกำลังวิ่งด้วยกันแล้วก็คุยกันว่า11 ชั่วโมงยังมีเวลาคุยกันอยู่มันก็อยู่ร้านกาแฟนั่งคุยกันแต่ว่าเรากำลังวิ่งด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นก็ดีใจด้วยที่จะเห็นหลายคนมาสนใจเรื่องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเพื่อการวิ่งเพื่อที่จะรู้จักคนอื่นๆที่มีความคิดมันคล้ายๆกัน <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเวลามันใกล้จะหมดแล้วมั้ง <laughs> แต่ว่าก็เอาเป็นธรรมชาติเลยถ้ามีใคร มีคำถามก็ยินดีที่ได้รับคำถามด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมอาจจะรบกวนฝากไว้ที่เพจ เรื่องวิ่งเรื่องกล้วยก็ได้นะคะ
เสริมคนนิดนึงนะจริงๆแล้วตรงตอนที่ไปวิ่งที่เวียงจันทร์นะฮะก็ได้ไปคุยกับ ไบรอันเขานิดหนึ่งนะฮะ ผมจำคำพูดของไบรอันได้นะฮะแล้ววันนี้เขาก็พูดอย่างนั้นอีกนะฮะเขาบอกว่าการวิ่งมันอยู่ที่สมอง นะแล้วผมก็จำคำพูดนั้นของเขาไว้ตลอดนะครับตอนที่ผมวิ่ง มาราธอนนี่ยังไม่เล่าให้เขาฟังนะครับผมวิ่งมาราธอนในวันนั้นนะครับหลังจากวิ่ง100กิโลมาผมก็ซ้อมแต่วิ่งยาววิ่งช้าๆวิ่งช้ามาตลอดเลย ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำเวลาได้ต่ำกว่า4ชั่วโมงอีกนะเคยวิ่งได้ต่ำกว่า4นะครับในมาราธอนปรากฏว่าเช้าวันที่วิ่งมาราธอนเนี่ยผมท้องเสียนะครับแล้วก็ทำใจแล้วว่ายังไงก็คงไม่ไหวสตาร์ทไปก็สตาร์ทช้านะครับตัวนักวิ่งผู้หญิงลาวแซงไปเรื่อยนะครับแต่ว่าพอถึงครึ่งทางเนี่ยผมก็นึกถึงคำพูดเขาเนี่ยครับว่ามันอยู่ที่สมองจริงๆนะว่าพอถึงครึ่งทางปุ๊บผมก็เลยค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่ว่าไม่มั่นใจเลยหรอกครับแต่ตัวเองก็เชื่อความคิดนี้อยู่แล้วนะครับแล้วเขามาเพิ่มความมั่นใจให้นะครับปรากฏว่าครึ่งหลังเนี่ยผมวิ่งเร็วกว่าครึ่งแรกหลายเท่านะครับแล้วก็10กิโลเมตรสุดท้ายก็คืออย่างที่เขาพูดเมื่อกี้เป๊ะเลยนะว่า ก็คือวิ่งด้วยสมองจริงๆนะถ้าเกิดใครเห็นตอนผมวิ่งวันนั้นเนี่ยก็คือว่า10กิโลเมตรสุดท้ายผมก็วิ่งสปรินต์เข้ามาเหมือนกับวิ่งแค่แข่งแค่10กิโลนะแล้วก็สามารถเข้าเส้นชัยได้ด้วยเวลาที่3นาที3ชั่วโมง34นาทีซึ่งเป็น best record ของผมซึ่งไม่เคยฝึกความเร็วมาก่อนเลยนะฮะก็มายืนยันคำพูดเขาอีกทีหนึ่งนะขอขอบคุณไบรอันด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณไบรอันหลายๆ